เอาเข้าไปไว้ในเฮียน
จัดร้านใหม่นะคะทุกคน
จังบ่หนาวดึกมานำซอ
จัดร้านใหม่ค่ะทุกคนเนาะ จัดเสร็จแล้วก็ เห็นอะไรแวบๆอยู่บนโต๊ะไหม <laughs> จัดเสร็จแล้วค่ะทุกคนจัดเสร็จแล้วก็เห็นอะไรแวบๆอยู่ข้างบนไหมจัดคนเดียวนี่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 ทุกคนค่ะ นี่ยกคนเดียวนะ ย้ายคนเดียวนะย้ายจากตรงจุดนี้นะคะจุดนี้เมื่อก่อนจะเป็นเก้าอี้ใช่ไหมก็ย้ายจากเตียงมาใส่นี่ให้ยายใช่ไหมคะ แล้วก็ย้ายมานี่เก่งปะ ผู้หญิงคนนี้ทำอะไรก็ได้นะคะเก่งจริงยกอิฐทั้งก้อนได้นะยกหินทั้งแผ่นได้นะนี่หินทั้งนั้นเลยนะนี่ปูนทั้งนั้นเลยนะคะ หินว่าสันบอกผิดปูนทั้งนั้นเลยนะเนี่ยยกเองทำเองเก่งไหมอะ <laughs> ผู้หญิงคนนี้ทำได้ทุกอย่างนะคะทุกคน ไม่เรียกใครเลยนะคะทำคนเดียวค่ะ ทำคนเดียวจริงๆนะคะเห็นอะไรแวบๆไหมคะอยู่บนโต๊ะนู่นนะ นี่คือจัดร้านใหม่ จัดใหม่โอเคไหมสวยไหมทุกคน สวยไหมอ่ะจัดใหม่นะเนี่ย จัดใหม่เลยนะ <coughs> เห็นอะไรแวบๆอยู่บนโต๊ะไหม <laughs> เฮ้ยทำเองนะ สวยไหมทุกคนมันก็ดูโล่งขึ้นเนาะ มันดูโล่งขึ้นเนาะว่าไหม แต่สวยสวยสวยมองเข้ามาสวยเลยทีเดียวนะคะ ไม่แต่ตรงนี้เป็นร้านขายกาแฟอะไรจริงๆแล้ว <coughs> สวยไหม เห็นอะไรแวบๆไหมคะทุกคนแวบๆนะคะ <laughs> จัดใหม่ อันนี้ให้หันไปทางนู้นแต่ว่า ตรงนี้น่าจะทำน่าตรงเนี้ยตรงกลั้นตรงเนี้ยนะคะเอ้ยกั้นมาสั้นตรงกั้นตรงเนี้ยจะทำเป็นช่องแบบนั้นเช่นกันนะคะแต่จะทำครึ่งเดียว จะทำครึ่งเดียว จะทำครึ่งหนึ่งพอมันกันกั้นตรงนี้ไม่มันไม่โล่งเกินไปเนาะ เดี๋ยวจะทำกั้นนะคะจะถามอาจารย์ว่าไม้ไผ่ยังมีไหม ถ้าไม้ไผ่ยังมีเดี๋ยวทำเองเลยนะคะเดี๋ยวลงมือเอง เดี๋ยวลงมือจัดการเอง <laughs> ไม่ต้องลำบากลูกเณรเลยทีนี้จะทำเองเลยนะทำกั้นตรงนี้เนาะ กั้นให้มันเป็นตะข่ายเหมือนกันกับตรงนั้น จะดูสวย ถ้าโล่งเลยไม่สวยนะว่าไหมทุกคน เห็นด้วยไหมอะ ตรงเนี้ย เห็นอะไรแวบๆบนนั้นไหม เห็นอะไรแวบๆไหมคะทุกคน <laughs> จัดเสร็จแล้วเนาะ สวยเนาะ เดี๋ยวเตาถ่านจะเอาเข้าไปไว้ในบ้านให้ยายนะคะ เพราะเอาไปไว้ในบ้านในครัวในบ้านเนาะ จัดเสร็จแล้วตรงนี้สวยเลยค่ะทุกคนเนาะ เป็นห้องอาหารเล็กๆอ่ะ เนาะ เห็นไหมเป็นห้องอาหารเล็กๆเนาะ เดี๋ยวประดับด้วย อันนี้ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาไปติดเนี่ย ไอ้เลื่อมๆเนี่ยเดี๋ยวเอาไปติดนะคะทุกคนสวย เพราะมีรูปโปรไฟล์ของลูกๆด้วยนะนี่ มันยังทำไม่เสร็จนะวันนี้รีบแต่ว่าน่าจะทำให้แน่นหนากว่านี้ก่อนแต่นี่ไม่แน่นนะ เหมือนทำงานคนเดียวเหนื่อยคนเดียวกินคนเดียวนะคะทุกคนไม่เรียกใครเลยนะคงไม่เป็นไรเนาะ เราลงคลิปแบบนี้ได้ใช่ปะ ลงได้ไหมวันนี้ <laughs> สวยนะ มองเห็นก็สวยอยู่นะก็โอเคอยู่นะเหมือนร้านอาหารละเหมือนร้านอาหารตามสั่งละ จะมานั่งทานก็ได้นะทุกคนนั่งได้นั่งได้นั่งทานได้นะ นี่เตาแก๊สอยู่นี่พอดี เตาแก๊สอยู่นี่นะ แล้วก็ตรงนี้จะขายส้มตำตู้เนี้ยทำความสะอาดเสร็จปุ๊บจะเอาน้ำแข็งมาใส่ใช่ไหม เอาน้ำแข็งมาใส่เสร็จปุ๊บนะก็จะเอามะละฝานมะละกอใส่ลงไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปใส่ถั่วลงไปนะ แล้วก็ใส่มะเขือใส่อะไรลงไปนะ ไอ้ยะนะคะมันก็จะสวยนะแล้วก็เดี๋ยวซื้อมะม่วงดองมาขายด้วยแล้วซื้อพวกมะม่วงฝรั่ง มาขายด้วยนะคะจะเอามีมะม่วงมีฝรั่งมาขายด้วยนะคะทุกคน หลังจากจบโครงการวันที่1นะคะ จบโครงการวันที่1วันที่2วันที่3นะคะวันที่3จะ วันที่4น่าจะเป็นวันที่4ไหมวันพฤหัสวันพฤหัสนะคะทุกคน เปิดร้านอีกครั้งคือวันพฤหัสนะคะแล้วก็จะเรียกผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ มาเปิดร้านให้เนาะทุกคนเนาะวันนั้นคือจะเลี้ยงอาหารผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ที่เรานับถือเนาะ นะคะทุกคนสวยเนาะ พอจัดขึ้นมามันก็สวยจริงอะสวยจริงสวยจริงเนาะ มันเหมือนร้านอาหารอะมันเหมือนร้านอาหารต่างจังหวัดเล็กๆแต่ว่าต้องใส่ แบบนั้น ตรงเนี้ยต้องใส่นะคะถ้าไม่ใส่จะดูไม่สวยเลย ต้องใส่มันจะได้สวยนะคะทุกคน แต่เอาไว้ข้างนอกตรงนู้นนิดนึงไม่เอามาชิดนี่เอาไว้ข้างนอกตรงนู้นนิดนึงนะคะเนาะ เดี๋ยวถามอาจารย์ก่อนว่าไม้อาจารย์ยังเหลืออยู่ไหมเนาะ ถ้าไม่เหลือเดี๋ยวขอเนนเพิ่ม เดี๋ยวขอเนนเพิ่มเนาะ มาทำให้เสร็จ อยากได้แต่ขายด้วยนะแล้วก็ว่านจะเอาไปปลูกตรงโน้นนะน้องก็จะปลูกตรงโน้น ก็ดูสวยนะคะทุกคนเนาะสวยไหมคะ ร้านอีชั้นสวยไหมอ่ะ <laughs> อีชั้นว่ามันสวยอยู่นะ แต่ถังถ่านนี่น่าจะไปไว้ที่อื่นเนาะ <laughs> โอเคนะคะเห็นอะไรแวบๆคงไม่เป็นไรเนาะถ้าลงคลิปใช่ไหม เราไม่ได้นั่นเนาะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ้านน้อยหลังนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ